สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดก็ขอพูดน้อยๆ นะคะ เป็นหวัดนะคะ ไม่รู้เป็นหวัดหรือว่าเป็นโควิดนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้อง FC เป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นยังไงบ้างนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นรอบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้โควิดบ้านแอดระบาดหนักนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกันนะคะของวันที่ 25 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ 24 นะคะ แอดให้เด่น 0 นะคะ วิ่งรูดที่ 0 นะคะ ตัวเจาะแอดไม่มานะคะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ อันนี้วันที่ 24 24 นะคะ เข้าเฉพาะกิจนะคะ เข้ารูดนะคะ เข้าเด่นรูดนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มานอยปกตินะคะ มานอยปกติ สายวิ่งสายรูดก็ได้เด้งอยู่นะคะ ได้เด้งนะคะ แบบนี้เนาะ ถือว่าเด้งนะคะ 0 มา 2 ตัวนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ กับสายวิ่งสายรูดนะคะ ไปดูของวันที่ 25 เลยนะคะ วันที่ 25 วันที่ 25 นี่แอดคิดมาได้นะคะ เม็ดเดียว แอดให้ 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 นะคะ ก็มาดูตัวเจาะนะคะ 81 นะคะ 83 84 86 87 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ก็มาดูตัวที่แอดฟันนะคะ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ 83 38 นะคะ 84 48 แล้วก็ 86 68 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวฟันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ได้ตังค์ทุกๆ ท่านเลยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ